อ่าวันก่อนพูดเรื่อง qualify อ่า badminton ผู้หญิงไปแล้วนะครับ มาดูการ qualify badminton ประเภทชายเดี่ยวนะครับ ก็สนุกก็ดราม่าเหมือนกัน ก่อนอื่นมาทบทวนก่อนนะครับว่าการ qualify Olympic สองพันยี่สิบสี่ เขามีเกณฑ์ยังไง เขาคือเก็บคะแนนตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วคือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาของปีนี้ นั่นก็คือจบทัวร์ยุโรปนั่นเองนะครับผม ซึ่งทบทวนอีกทีว่าการที่แต่ละประเทศจะสามารถส่งได้คือส่งได้มากสุด สอง คนต่อหนึ่งประเทศคือได้มากสุด แต่ถ้าประเทศที่จะมีสิทธิ์ส่งสองคน สองคนต่อหนึ่งประเทศนะครับ ได้คือทั้งสองคนจะต้องอยู่ในคะแนนสะสมของการจัดอันดับ Olympic ติดหนึ่งในสิบหกเท่านั้น ถึงจะสามารถส่งได้สองคน เพื่อกันไม่ให้ว่ามีแต่ประเทศจีนหรือว่ามีประเทศเดิมๆซ้ำๆที่แบบเก่งแบดมากๆอะไรอย่างเงี้ย ได้แข่งอยู่คนเดียวที่แล้วประเทศอื่นไม่ได้แข่งแล้วก็แบบเหมือนกับว่ามันจะกลายเป็นไม่ใช่กีฬาของมวลมนุษยชาตินะครับผม อ่ะ พอเข้าใจกติกาแล้วมาดูอันดับปัจจุบันก่อนที่จะเริ่มแข่ง World Tour ในฝั่งยุโรปที่จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ อ่ะ มาดูนะครับว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง แน่นอนครับ วิกเตอร์ เอ็กเซนเซนตอนนี้คะแนนคือ เป็นคะแนนนำนำค่อนข้างเยอะนะครับ นำ เก้าหมื่นหกพัน คะแนนอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน นำค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าก็วิกเตอร์คือวิกเตอร์แล้วก็เป็นแชมป์เก่า Olympic สองพันยี่สิบ ที่แข่ง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาที่ประเทศโตเกียว อ้อ ที่ประเทศญี่ปุ่น เออ เมืองโตเกียว อืม แล้วคราวนี้คะแนนก็นำโด่งอยู่ ได้ไปแน่นอนครับ ในฐานะมือหนึ่ง ค่อนข้างจะชัวร์แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ารายการยุโรปที่จะเล่นอาจจะแบบไม่ได้เข้าลึกๆ ไม่ได้แชมป์ก็ไม่น่ามีปัญหา ก็อาชีไม่น่าจะไล่ที่สองไม่น่าจะไล่ทันนะครับ ส่วนที่ ถึงแม้ว่ามีความรู้สึกว่าวิกเตอร์ช่วงนี้ฟอร์มก็ไม่ได้ร้อนแรงมากเท่าไหร่นะครับ ก็รายการมาเลเซียโอเพ่นก็แพ้อาชีอืม อินเดียถอนมั้งวิกเตอร์ถอนมั้งอืมถ้าจะไม่ผิดวิกเตอร์ถอน เออ แล้วก็รอแข่งอีกทีคือรายการ All England น่าจะอ้อเฟรนช์โอเพ่นน่าจะลงเฟรนช์โอเพ่นก่อน แล้วก็ All England ในเดือนมีนาก็รอดูว่าวิกเตอร์ปีนี้จะรักษาแชมป์ได้หรือเปล่า แต่ถ้าฟอร์มเราคิดว่า ไม่แน่ว่ะ อาจจะยาก การรักษาแชมป์อาจจะยาก คนที่สองนะครับ ฉียุงฉี คืออยู่เฉยๆคนเนี้ย ปีที่แล้วต้นปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ ก็เป็นจีนอ่ะ ก็ ก็ยังถือว่ารักษามาตรฐานในจีนก็คือ ต้นปีเขายังไม่ติดหนึ่ง หนึ่งในห้านะครับ เขาแบบค่อนข้างจะอยู่เกือบที่สิบ เออ แต่พอมาท้ายปีนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีมาก ค่อนข้างทำได้ดีนะครับ ก็ได้เข้าชิงปีที่แล้วนะครับ ได้เข้าชิงออลอิงแลนด์ แต่แพ้ให้กับลิชิเฟิงที่เป็นรุ่นน้อง และได้ได้เข้าชิงเอเชียนเกมที่นับคะแนน Olympic ด้วย ก็แพ้ให้ลิชิเฟิง แล้วปลายปีนะครับ ก็ได้เข้าชิงรายการใหญ่คือรายการอ่า World Tour Final คือรายการสุดท้ายที่เอานักกีฬาดีที่สุด แปด คนไปเล่น เขาก็ได้เข้าชิง แต่แพ้ วิกเตอร์เอ็กซ์เซนนะครับ อืม แต่ก็แพ้ไป ก็ก็ถือว่าอาจจะยังไม่ peak มากนะ แต่ว่ามาต้นปีก็ความร้อนแรงต่อเนื่องนะ ก็ได้เข้าชิงรายการ หนึ่งพัน คือรายการมาเลเซียโอเพนนะครับ แต่ก็แพ้ให้กับแอนเดียแอคเทนเซน แอนเทนเซนนะครับผม ก็แพ้ให้กับเดนมาร์กอืมแต่รายการอินเดียโอเพนเขาได้แชมป์นะ ก็ทำให้อาชีตอนนี้คือคะแนนอยู่ที่ สอง ก็ได้ไปแน่นอนในฐานะจีนมือหนึ่ง ส่วนคนที่สี่ครับ โคไดนากาโอกะนะครับ โคไดนากาโอกะถึงแม้ว่า เขาจะได้แชมป์ปีที่แล้วได้แชมป์เดียวมั้งทั้งปีได้แชมป์เดียวแต่เขาเข้าลึกทุกรายการ แล้วค่อนข้างรักษาฟอร์มการเล่นไว้ได้ดีมาก ก็ทำให้เขาเป็นมือหนึ่งของญี่ปุ่น แล้วก็ได้ไป Olympic ชัวร์แล้วก็ เห็นว่าหนึ่งในสิบก็คือไม่มีใครไล่เขาทันอยู่แล้ว ดังนั้นหมายว่าญี่ปุ่นกันเองไล่ไล่เขาไม่ทันอยู่แล้ว ดังนั้นเขาเป็นที่สามตัวนี้ ก็น่าจะได้ไปถ้าถามว่าจะได้ติดหนึ่งในสี่ไหม ก็รอลุ้นว่าผลงาน World Tour ยุโรป อืมจะโอเคหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้อยู่ที่สามเนาะก็แปลว่าก็ถ้าอยู่ที่สามคือ ถ้าเขาตกต่ำลงมากกว่านี้ มันมันมีความเป็นไปได้ว่า เวลาจัด seed ใน Olympic นะหนึ่งจะเจอสี่สามจะสองจะเจอสามนั่นแปลว่าถ้าเขา โดนแซงเขาในรอบ semi-final เขาอาจจะเจอวิกเตอร์เอ็กเซนในรอบ semi-final ได้ ซึ่งเขาไม่เคยชนะมาก่อน เขาอาจจะต้อง ทีมตัวเองให้ รักษาคะแนนให้ให้ให้อยู่ในมาตรฐานได้นะครับ คนที่สี่นะครับ อ่า เป็นแอนเดียแอคเทนเซนครับ คนนี้ ปิด job ของเดนมาร์กครับ คือเป็นคะแนนอยู่ที่สี่แล้วก็ห่างจากเดนมาร์กคนอื่นมากๆ แล้วก็ติดหนึ่งในสิบดังนั้นเดนมาร์กกับจีน คือ ปิด job อยู่แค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 ่ ประเทศละสองคนคือได้อ่ามีเดนมาร์กก็มีวิกเตอร์นะครับกับแอนเดียที่ได้สองคนได้ได้ไป ส่วนจีน อาชีกับลิชิเฟิงครับได้ไปแน่นอนอ่าลิชิเฟิงอยู่ที่ห้าลิชิเฟิงก็ มาเรื่อยๆมามาแบบมาเรื่อยๆมางงๆก็แบบ ได้แชมป์รายการใหญ่อย่างปีที่แล้วได้ออลอิงแลนด์นะครับ แต่ว่าไม่ได้นับในไม่ได้นับใน Olympic นะของปีที่แล้วแต่ว่าจะนับของปีนี้ แล้วก็ได้แชมป์ที่นับ Olympic เลยก็คือแชมป์ เอเชียนเกมนะครับผมก็ทำให้เขา อยู่ที่ห้าดังนั้นจีนหมดสิทธิ์ครับคนอื่นหมดสิทธิ์ไม่ได้ไป Olympic แน่นอนครับผมส่วนที่หกนะจินติ้งครับจินติ้งก็ได้ไปชัวร์นะครับ แต่ว่าถามว่าจะได้ไปในใน seed ไหนอีกที แต่ว่าคะแนนหนึ่งในสิบ น่าจะรอดหมดนะครับ อืม จินติ้งอยู่ที่หกก็ได้ไปแน่นอนในในฐานะ Best of ของอินโดนีเซียนะครับได้ไปแน่นอนนะครับส่วนคนที่เจ็ดไม่ใช่ใครครับกุลวุฒิวิทิตศานต์ครับก็ได้ไปแน่นอนเหมือนกัน แต่ ตอนนี้คืออยู่ใน seed ที่หนึ่งในแปดแต่ประเด็นคือของน้องวิวอ่ะตอนนี้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับซึ่งคะแนนที่แปดกับที่เก้าอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน เหมือนกันคือไล่กันเป็นหลักร้อยดังนั้นสิ่งที่วิวต้องทำคือต้องทำผลงานทัวร์ยุโรปให้ได้ ดีขึ้นนะครับใช้คำว่าดีขึ้นแล้วกันเพื่อทำให้รักษา seed อยู่ใน โดยส่วนตัวคิดว่าให้ติดหนึ่งในสี่คงเป็นไปได้ยากละแต่ว่าติดหนึ่งในแปดก็คงจะดีถ้าติดหนึ่งในแปดมันมีความหมายว่าอะไรมันมีความหมายว่ารอบสิบหกคนสุดท้าย หนึ่งในแปดคนเนี้ยหนึ่งในแปดอันดับอ่ะจะไม่เจอกันเอง จะไปเจอกัน จะไม่เจอกันเองครับจะไปเจอกันคือรอบแปดคนซึ่งหนึ่งก็ ก็ก็ก็แบบอันดับหนึ่งถึงสี่ก็จะวางอีกทีแล้วก็ห้าหกเจ็ดก็จะก็จะไปวางเข้ากับอ่า หนึ่งกับสี่จะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสี่อีกทีแต่ว่าก็จะแบบว่าก็ดูสายอีกทีว่าใครจะโชคร้ายโชคดีก็ว่ากันไปแต่ถ้าอยู่หนึ่งในแปดก็มีโอกาสสูงอันนี้กรณีที่แบบหนึ่งในแปดเข้ารอบมาหมดนะแต่ถ้าตกรอบมาหมดก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง ส่วนที่แปดครับพานน้อย ของอินเดียก็คะแนนอยู่ที่เจ็ดสามอย่างที่บอกคือไล่ไล่มาก็ถือว่าได้ไปแน่นอน Olympic ครับ อืมส่วน เป็นคนอินเดียคนเดียวแต่ว่าอินเดียก็ยังมีมีสิทธิ์ที่จะได้ไปอยู่ครับแล้วก็คนที่เก้าครับโจนาธานคริสตี้ครับก็ใช้สิทธิ์เป็นอินโดนีเซียคนที่สองที่ติดหนึ่งในสิบหกก็ถือว่าได้ไป Olympic แน่ๆครับ ส่วนอันดับสิบครับ ลิซิเจียครับตัวนี้ก็คือได้ไปแน่นอนครับแต่ว่าคะแนนอยู่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับอาจจะหล่นลงไปอีกมีโอกาสหล่นลงไปอีกได้ครับผมโอเคหลังจากผ่านกลุ่มแรกที่ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วนะครับทบทวนอีกทีว่าสิบคนมีใครบ้างนะครับก็ มีเดนมาร์กสองคนที่ได้สิทธิ์ไปเนาะเดนมาร์กสองคนจีนสองคนเป็นสี่คนแล้วนะครับพวกที่ได้สิทธิ์ไปละครบไปละปิดปิด job แล้วก็อินอินโดนีเซียสองคนครับก็ปิด job ไปละไม่มีอินโดนีเซียคนไหนที่สามารถแทรกได้ละอันนี้เป็นหกคนนะครับอ่าคนที่เจ็ดก็คือที่เริ่มมีประเทศเดียวคือไทยครับวิวกุลวุฒิแล้วก็มีโกไดจากญี่ปุ่น นะครับที่ยังสิทธิ์ไม่ครบแล้วก็มีอินเดียที่ยังสิทธิ์ไม่ครบก็คือพาน้อยมีคนเดียวแล้วก็ มีอีกคนหนึ่งที่สิทธิ์ยังไม่ครบคือ มาเลเซียนะครับลีซิเจียนะครับดังนั้นมาดูว่า ใครที่จะได้ไป อีกนะครับใน Olympic ณตอนนี้นะครับผมณตอนนี้คนที่อยู่คะแนนที่สิบเอ็ดนะครับคนที่อยู่คะแนนที่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้เคนตะนิชิโมโร่นะครับคือ ได้สิทธิ์ไปในฐานะญี่ปุ่นคนที่สองมาดูว่า เคนตะมีคู่แข่งคือใครบ้างเคนตะคู่แข่งไล่ลงมานะครับจุดๆกวาดสายตามาที่ ที่ยี่สิบเลยครับโคกิวัตานาเบะนะครับอ่าคะแนนห่างกัน ประมาณ หมื่นสามพัน คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ คิดว่า อ่า เคนตะ นิชิโมโตะน่าจะได้ไป Olympic ในฐานะ อ่า ญี่ปุ่นคนที่สอง ที่คะแนนอยู่ในติดหนึ่งในสิบหก ดังนั้นญี่ปุ่นปิดจ็อบไปเช่นกัน ญี่ปุ่นครบแล้วนะครับ อืม ส่วนคนที่ สิบสอง นะครับ ที่ได้ไป แล้วก็ค่อนข้างจะปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Rock Get You นะครับ ขวัญใจสาวๆที่เคยเป็นแชมป์โลก คนนี้คือเพิ่งมาแข่งที่ไทยแล้วก็ได้เข้าชิง คนนี้ก็ เรียกได้ว่า ปลอดภัยไร้คู่แข่ง ก็คือติดหนึ่ง ติดทั้งหนึ่งในสิบหก แล้วก็เป็นชาติเดียว ถึงไม่อยู่ใน ใน ในสิบ หนึ่งในสิบหกอ่ะ เขาก็ได้ไปในฐานะสิงคโปร์คนเดียวอยู่แล้วครับ อันนี้ก็คือปลอดภัย ร็อกกี้ยูปลอดภัย คนที่ สิบสาม นะครับ โจเทียนเฉินนี่แหละครับ คือ เรียกได้ว่าการที่เขาได้แชมป์ Thailand Master ที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าเป็นใบเบิกทาง ที่สำคัญที่ทำให้เขามีโอกาสได้ไป Olympic แบบชัวร์ๆอืม อืม ตอนนี้เขาถือว่าเป็นที่หนึ่งของ ไต้หวันนะครับ ไทเปนะครับผม อืม ดังนั้นตอนนี้เขาน่าจะ จะได้ไปนะครับ ดูคะแนนความห่างของ โจเทียนเฉินนะครับ โจเทียนเฉินคะแนนอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ ลินชุกยีนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ห่างกัน แปดพัน ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่า ลีชุกยีอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับ ทำให้ไม่สามารถ qualify ได้นะครับ ไม่สามารถ qualify นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือต้องอยู่หนึ่งในสิบหก ถึงจะสามารถส่งได้สอง สอง สองคนต่อหนึ่งประเทศ เออ ดังนั้น โจเทียนเฉินจะเป็นคนเดียวของ น่าจะณตอนนี้นะครับ เป็นคนเดียวของ ไทเปที่จะได้ไป Olympic นะครับผม อ่า ส่วนคนที่ สิบสี่ นะครับ ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันครับ รีชุกยูก็เป็นหนึ่งเดียวจาก จาก อ่า ฮ่องกงที่จะได้ไปในฐานะ Best of ฮ่องกง แล้วก็ติดหนึ่งในสิบหก ก็ไม่น่ามีปัญหา รีชุกยูได้ไป Olympic แน่นอน อืม ไม่ว่าจะอันดับร่วงมามามากกว่านี้ก็ ก็ได้ไปนะครับผม ส่วนคนที่ สิบห้า นะครับ คนที่ สิบห้า อยู่ที่ สิบห้า พอดี คือ อ่า อึ้งยงนะครับ คนนี้คือเป็นมาเลเซียที่เป็นดาวรุ่งนะครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ได้ไปนะครับผม ณ ตอนนี้ ณ เวลานี้นะครับ ได้ไปในฐานะ เป็นคนที่สอง เป็นโควต้าที่สองของประเทศมาเลเซีย เนื่องจากติดหนึ่งในสิบหกนะครับ แต่ถ้า อึ้งยงคะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ถ้าเขาโดน จีนคือหมายเลขสิบหกนะครับ เวงฮอง เวงฮองตัวเนี้ย คนเนี้ย ถ้าโดนคนนี้แซง เขาจะตกลงมาที่สิบหก เขาจะคาบเส้นนะครับ แล้วถ้าเขาโดน ลีชุกยูอ่าลินของห้องของไทเปแซงขึ้นไปอยู่ที่ สิบหก หรือ สิบห้า แทน เขาอาจจะไม่ได้ไป Olympic อันเนี้ยต้องเบียดกันนะครับว่า อึ้งยงจะสามารถ รักษา top สิบหก ได้หรือเปล่า ถ้าสามารถรักษา top สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือน มีนาของปีนี้เขาก็จะได้ไป Olympic แต่ถ้ารักษาไม่ได้เขาก็อาจจะโดนคนที่ไม่ได้สิทธิ์โอลิมได้ไป Olympic นะครับ เขี่ยให้เขาไม่ได้ไป Olympic ด้วยนะครับ เช่นอ่ะถ้าสมมุติว่า อาเหว่งที่อยู่เบอร์สิบหกนะครับแซงอึ้งยงได้ แล้วก็ ลูกวงซูที่เป็นจีนนะครับแซงอึ้งยงได้นะครับทำให้อึ้งยงอยู่ที่สิบเจ็ด เขา จะไม่ได้ไป Olympic นะครับ ถึงแม้คะแนนคะแนนคะแนนจะติดหนึ่งในยี่สิบก็ไม่ได้ไป Olympic นะครับต้องติดหนึ่งในสิบหกเท่านั้นถึงจะสามารถได้โควต้าประเทศละสอง อย่างเช่นตอนนี้นะครับ จะจะเห็นได้ว่า อ่า อาเหว่งเบอร์สิบหกอ่ะไม่ได้ qualify Olympic นะครับเห็นตัวเลข dash ก็คือไม่ได้ qualify Olympic อืมถึงแม้จะอยู่หนึ่งในสิบหกเพราะว่าจีนใช้โควต้าไปครบไปแล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ลินจากประเทศอ่า ไทเปสามารถแซงเหว่งขึ้นไปที่สิบหกได้ลินจะได้ qualify ดังนั้นสิ่งที่ความสนุกคือมาดูว่าอาลินคนเนี้ยที่เพิ่งแบบ ชนะวิวมาถ้าจะไม่ผิดชนะวิวเนาะในรายการมาเลเซียโอเพ่นคนเนี้ยที่กำลังฟอร์มดีอ่ะ เขาจะสามารถแซงเหว่งขึ้นไปที่สิบหกได้หรือเปล่าเพื่อที่จะ qualify Olympic นะครับผมส่วนที่สิบแปดไม่มีไม่มีสิทธิ์ครับเพราะว่าจีนครบแล้ว ส่วนลักยาเซนนะครับตอนนี้อยู่ที่สิบเก้าถ้าอยากไปก็เหมือนกันครับ condition เดียวกันก็คือต้องไต่ขึ้นไปที่สิบหกซึ่งห่างกันอยู่ที่ประมาณ สี่พัน คะแนนก็ยังมีเป็นไปได้นะครับก็ให้กำลังใจลักลักยาเซนนะครับที่ที่เป็นดาวรุ่งของประเทศอินเดียที่เป็นเพื่อนของวิวเนาะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวิวแล้วกัน ที่มีโอกาส นะครับ อ่า ส่วนโคกิน่าจะไม่มีโอกาสได้ไปแล้วครับ Olympic ในปีนี้ไม่ทันแล้ว สรุปอีกทีนะครับตอนนี้คือ ที่สิบถึงที่สิบห้า ตอนนี้ก็คือเป็นมาเลเซียจะได้ไปใช้สิทธิ์ได้ได้ได้สองคนนะครับส่วน คนที่ลุ้นที่จะได้ใช้สิทธิ์ เป็นคนที่สองของประเทศก็จะมีสองคนคือ หมายเลข สิบหกนะครับลิน ลินชุนยีนะครับจากไทเปนะครับต้องไต่ขึ้นไปที่สิบหกให้ได้นะครับ ในในในเวลาเดียวกันนะครับลักยาเซนจากอินเดียก็ต้องไต่ตัวเอง ให้เข้าไปอยู่ใน top สิบหกเหมือนกัน อืมดังนั้นความสนุกของทัวร์ยุโรปคือ ต้องดูว่า ต้องดูว่าใครจะทำฝีมือได้ดีที่สุด แล้ว มันไม่ได้แปลว่าเอาคะแนนมาบวกบวกบวกกันอย่างเดียวนะครับ มันต้องดูว่าคะแนนต่ำ คือเขาจะเอาคะแนน ตั้งแต่เดือน อ่า เมษาปีที่แล้วจนถึงมีนาปีที่แล้ว เอาแค่สิบรายการที่ดีที่สุดนะครับ นั่นแปลว่ารายการไหนที่ได้คะแนนเพิ่มมาไม่ได้แปลว่าแบบบวกขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าได้รายการที่ดีกว่าก็ต้องตัดตัดรายการที่คะแนนแย่ที่สุดออกไป แล้วก็ได้คะแนนใหม่ออกมาอย่างเงี้ยครับ มันมีลบมีบวกแต่ว่าส่วนมากก็คือมันจะไม่ลดแล้ว แต่เพียงแต่ว่าจะใครจะบวกมากบวกน้อย ดังนั้นความสนุกก็คืออยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่ข้อที่หนึ่งเลยลุ้นว่าวิวของเราอ่ะ จะสามารถรักษาหนึ่งในแปดได้หรือเปล่า จะรักษาซีทที่เป็นเมนหลักหนึ่งในแปดเพื่อ เพื่อโอกาสในการเข้าแปดคนสุดท้ายได้หรือเปล่า อันที่สองคือมาลุ้นว่า ลิกอ่าลินชุนยีของไทเปจะไล่ขึ้นแซงอาเวงได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ลักยาเซนจะสามารถใช้สิทธิ์เป็น อินเดียคนที่สองได้หรือเปล่า อันนี้ก็สนุกนะครับ ส่วนหรือว่าอึ้งอึ้งโยงที่ห่างหายจากการแข่งไปของตั้งแต่ต้นปีนะครับ เพราะว่าน่าจะรักษาอาการบาดเจ็บ ก็ จะสามารถล้างที่สิบหก สิบห้าไว้ได้หรือเปล่า หรือว่าจะหล่นตุ๊บลงไปอะไรเงี้ย ก็มารอรอดูกันนะครับ อึ้งยงคือถ้าหล่นมาสิบหกก็ยังดี ก็ยังได้ไปนะครับ แต่ถ้าหล่นต่ำกว่าสิบหกก็คือชวดครับ ดังนั้น ทีมชายก็สนุกเหมือนกัน ก็รอลุ้นนะครับผม